สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่เรื่องของสังเวียนการต่อสู้มวยสากลหญิง ที่การแข่งขันกีฬาปารีสโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ค่ะโดยการต่อสู้ระหว่างแองเจล่าคานินีจากอิตาลีและอิมานเคลิฟซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ชาวแอลจีเรียใช้เวลาเพียง สี่สิบหก วินาที โดยนักสู้ชาวอิตาลีขว้างหมวกกันน็อกลงบนพื้นในขณะที่การปะทะถูกยกเลิกพร้อมตะโกนว่าไม่ยุติธรรม นักสู้วัย ยี่สิบห้า ปีปฏิเสธการจับมือและทิ้งตัวลงบนผ้าใบพร้อมสะอื้นหลังจากได้รับหมัดเพียงสองครั้งจากเคลิฟซึ่งถูกแบนจากการแข่งขันชกมวยรายการสำคัญก่อนโอลิมปิก เคลิฟถูกไล่ออกจากการแข่งขันชิงแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วหลังจากล้มเหลวในการทดสอบฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเพื่อสร้างคุณสมบัติทางเพศหลังการแข่งขันหยุดลงกรรมการยกมือของเคลิฟขึ้นไปในอากาศแต่คารินีที่โกรธอย่างเห็นได้ชัดดึงมือของเธอออกจากเจ้าหน้าที่แล้วเดินออกไปโดยไม่สนใจนักสู้ชาวแอลจีเรียรายนี้นักสู้ชาวอิตาลีทรุดตัวลงคุกเข่าและร้องไห้ออกมาโดยเธอบอกว่าเธอไม่เคยรู้สึกถึงการโจมตีที่รุนแรงขนาดนี้มาก่อนในการแข่งขันหลังจบแมตช์นักชกชาวอิตาลีระบุว่าเธอชินกับความทุกข์แล้วและไม่เคยชกแบบนั้นก็ไปต่อไม่ได้ไม่มีใครบอกว่ามันผิดกฎหมายเธอระบุว่าเธอขึ้นเวทีเพื่อต่อสู้แต่เธอไม่รู้สึกแบบนั้นอีกต่อไปหลังจากนาทีแรกเธอรู้สึกเจ็บจมูกอย่างรุนแรงแม้จะไม่ยอมแพ้แต่มันเจ็บเกินไปก็เลยบอกว่าพอแล้วและจะจากไปโดยที่หัวของฉันเชิดขึ้นเธอบอกว่าเธอไม่ได้เดินหนีจากการต่อสู้เพื่อประท้วงการรวมตัวของคู่ต่อสู้ของเธอแต่นั่นเป็นการตัดสินใจของโอลิมปิกที่จะต้องพิจารณาค่ะ ไปต่อกันที่สหรัฐอเมริกากันบ้างค่ะที่ยืนยันว่าได้แลกตัวนักโทษครั้งประวัติศาสตร์กับรัฐบาลมอสโกโดยผู้ที่ได้รับอิสรภาพจากเรือนจำรัสเซียหมายรวมถึงอดีตนาวิกโยธินสหรัฐพอลวีแลนรวมถึงอีวานเกิร์ชโควิชและอัลชูเคอร์มาชิวาซึ่งทั้งสองคนเป็นผู้สื่อข่าวนอกจากนี้รัสเซียยังปล่อยตัววลาดิเมียร์คาราเมอร์ซาซึ่งมีสถานะเป็นผู้มีถิ่นพำนักถาวรในสหรัฐด้วยรวมทั้งหมดแล้วมีบุคคล สิบหก รายที่สหรัฐช่วยต่อรองให้ได้รับอิสรภาพในจำนวนดังกล่าวมีชาวเยอรมัน ห้า คนและชาวรัสเซียอีก เจ็ด คน ทางฝ่ายรัสเซียรับตัวบุคคล แปด รายที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในสหรัฐเยอรมนี โปแลนด์ นอร์เวย์ และสโลเวเนีย ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นการแลกตัวนักโทษระหว่างขั้วการเมืองโลกของสหรัฐและรัสเซีย ครั้งที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามเย็นประธานาธิบดีโจไบเดนชื่นชมผลของการเจรจาที่ทำให้ชาวอเมริกันสี่คนได้กลับมาสหรัฐจากเรือนจำรัสเซียว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ทางการทูตผู้นำสหรัฐกล่าวว่าวันนี้ความทุกข์ทรมานได้จบลงแล้วพร้อมขอบคุณพันธมิตรอย่างเยอรมนีโปแลนด์สโลเวเนียนอร์เวย์และตุรกีที่ช่วยสหรัฐในภารกิจนี้ไบเดนเสริมว่ารัฐบาลของเขาได้นำชาวอเมริกันกลับบ้านจากการถูกควบคุมตัวอย่างไม่เป็นธรรมรวมถึงจากการถูกจับเป็นตัวประกันรวมแล้วกว่า เจ็ดสิบ คน หน้าที่ของเขาที่สำคัญที่สุดในฐานะประธานาธิบดีคือนำคนเหล่านี้กลับบ้านเป็นสิ่งที่ไบเดนระบุในแถลงการณ์ค่ะโดยฝั่งอเมริกันวีแลนผู้บริหารด้านความปลอดภัยจากรัฐมิชิแกนคือผู้ที่ถูกจับกุมในรัสเซียยาวนานที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ขณะเดินทางไปร่วมงานแต่งงานของเพื่อนและถูกสั่งจำคุก สิบหก ปีโดยข้อหาเป็นจารชนค่ะส่วนเกิร์ชโควิชนักข่าวของ The Wall Street Journal ถูกควบคุมตัวเมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม ถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาเป็นสายลับระหว่างการพิจารณาคดีแบบปิดเมื่อ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งได้รับเสียงประณามในวงกว้างส่วนเคอร์มาชิวาเคยทำงานให้กับ Radio Free Europe Radio Liberty Journalist ในเครือองค์กรแม่เดียวกันกับ วี โอ เอ ถูกควบคุมตัวไว้ในรัสเซียเมื่อปีที่แล้วเช่นเดียวกับเกิร์ชโควิชส่วนคาราเมอร์ซาเป็นนักเคลื่อนไหวและคอลัมนิสต์ให้กับ The Washington Post เคยชนะรางวัลพูลิเซอร์จากการเขียนจดหมายระหว่างถูกจองจำค่ะ มาต่อกันที่กลุ่มบริษัท Magnificent Seven ที่ Yahoo Finance รายงานค่ะว่าบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่อย่าง Meta และ Alphabet ได้เข้าร่วมกับ Apple Microsoft และ Nvidia ในการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้น สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จทางธุรกิจและความท้าทายในการใช้เงินสดจำนวนมหาศาล ขณะที่นักวิเคราะห์มองว่าเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนในการเข้าถึงหุ้นกลุ่มนี้ Meta ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Facebook ประกาศจ่ายเงินปันผล ห้าสิบ เซนต์ต่อหุ้นในเดือนกุมภาพันธ์ ส่งผลให้ราคาหุ้นพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ตามมาด้วย Alphabet ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google ที่ประกาศจ่ายปันผล ยี่สิบ เซนต์ต่อหุ้นในเดือนพฤษภาคม ทำให้ราคาหุ้นเพิ่มขึ้นร้อยละสิบทันทีการตัดสินใจจ่ายเงินปันผลของบริษัทเหล่านี้ทำให้พวกเขาเข้าร่วมกลุ่มกับ Microsoft ซึ่งเริ่มจ่ายปันผลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และ Apple ที่กลับมาจ่ายปันผลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากหยุดไป สิบเจ็ด ปี โดยในไตรมาสแรกของปี สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด Microsoft และ Apple ติดอันดับ สาม และ แปด ของบริษัทที่จ่ายเงินปันผลมากที่สุดในโลก สำหรับกลุ่มบริษัทที่เรียกว่า Magnificent Seven ประกอบด้วย Alphabet Amazon Apple Meta Microsoft Nvidia และ Tesla สร้างผลกำไรคิดเป็นครึ่งหนึ่งของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในปีที่ผ่านมา โดยมีเพียง Amazon และ Tesla ที่ยังไม่จ่ายเงินปันผลค่ะ มาต่อกันที่เรื่องความมั่นคงทางทะเลกันบ้างค่ะ ที่แคนาดาอ้างว่าการที่เรือรบของแคนาดาแล่นผ่านช่องแคบไต้หวัน เป็นการแสดงความมุ่งมั่นต่อการเปิดภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ซึ่งทำให้จีนออกมาตำหนิว่าการซ้อมรบทางน้ำเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เป็นการทำลายสันติภาพกระทรวงกลาโหมแคนาดาระบุว่าเรือฟริเกต เอช เอ็ม ซี เอส Montreal ได้แล่นผ่านช่องแคบไต้หวันเมื่อเร็วๆนี้ โดยอ้างว่าเป็นการยืนยันถึงความมุ่งมั่นของแคนาดาในการสร้างภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่เสรี เปิดกว้างและครอบคลุมรัฐมนตรีกลาโหมแคนาดาระบุว่าตามที่ได้ระบุไว้ในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของเรากองทัพเรือแคนาดาจึงเข้ามาเกี่ยวข้องในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเพิ่มขึ้นโดยอ้างถึงแผนของแคนาดาที่มีต่อภูมิภาคนี้ซึ่งเคยประกาศไว้ในปี สองพันยี่สิบสอง ด้านโฆษกของศูนย์บัญชาการตะวันออกของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ พี แอล เอ ระบุว่าการแล่นผ่านช่องแคบไต้หวันของเรือฟริเกตแคนาดาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นภัยคุกคามที่ทำลายสันติภาพและเสถียรภาพทั่วช่องแคบไต้หวันพร้อมเสริมว่ากองทัพจีนอยู่ในภาวะเตรียมพร้อมสูงตลอดเวลาและพร้อมตอบโต้ภัยคุกคามและการยั่วยุทั้งหมดค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ราคาทองคำค่ะที่มีการคาดการณ์ว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีราคาทองคำจะพุ่งสูงขึ้นถึง สามพันสามร้อย ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โดนัลด์ทรัมป์ที่มีแววจะแข่งขันกับรองประธานาธิบดีกัมลาแฮร์ริสในศึกชิงเก้าอี้ผู้นำสหรัฐเดือนพฤศจิกายนนี้หลังโจไบเดนถอนตัวจากการแข่งขันการเลือกตั้งแต่ตลาดยังคงอกสั่นขวัญแขวนต่อไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนเพราะผู้สมัครทั้งสองรายมีแนวโน้มจะดำเนินนโยบายเศรษฐกิจในทิศทางที่ต่างกันตลาดหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์ทองคำและเงินดอลลาร์กำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายขณะที่นักวิเคราะห์อย่างโรเบิร์ตคิโยซากิก็ออกมาคาดการณ์ถึงราคาทองคำหากทรัมป์ได้รับเลือกกลับมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคิโยซากิซึ่งเป็นผู้แต่งหนังสือพ่อรวยสอนลูกระบุว่าทองคำจะพุ่งเป็นตลาดกระทิงแน่นอนถ้าทรัมป์ได้รับเลือกกลับมาอีกสมัยโดยมองว่าราคาทองคำอาจพุ่งแตะ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ในปี สองพัน ยี่สิบห้า หากทรัมป์ได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งหนึ่งค่ะ นอกจากนี้ก็บอกว่าโลหะเงินทองคำและบิตคอยน์จะมีราคาพุ่งขึ้นหากทรัมป์ได้กลับมาเพราะทรัมป์ต้องการให้เงินดอลลาร์อ่อนค่าเพื่อให้สหรัฐส่งออกสินค้ามากกว่านำเข้าเมื่อเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงงานจะกลับมาและสินทรัพย์จะมีราคาสูงขึ้นโดยทองคำจะมีราคาไต่ระดับที่ สองพันสี่ร้อย ถึง สามพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ส่วนโลหะเงินจะมีราคาไต่จาก ยี่สิบเก้า ไปยัง เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ขณะที่บิตคอยน์จะมีราคาไต่จาก หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ไปยังแสนกับอีก ห้าพัน ดอลลาร์ก่อนเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ